เดี๋ยวลองติดเครื่องลองเช็คก่อนเลยครับพี่ นี่ระบบน้ำมัน เดินใหม่หมดแล้ว ตาเลยตาเลย สวัสดีครับผมอยู่กับผม JoeRealtech แล้วนะครับ วันนี้ เรามาดู สาม ประตูนะครับผมวาง เค ยี่สิบ เอ เครื่อง เอฟ เอ็น ทู แล้วคันนี้ก็ทำการติดตั้งกล่อง Standalone คุมส่วนของเครื่องยนต์เอง วี วี ที ไอ แล้วก็ VTEC นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรถกัน คันนี้เพิ่งทำเสร็จออกมา มา นี่ครับ เปลี่ยนท่อ ไอ ดี รางหัวฉีด มีหัวฉีด เป็นเกียร์หก speed นะครับผมคันนี้ ก็ไล่เก็บรอบข้างมาพอคร่าวๆแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะไป จูนกันบน dyno ต่อ อันนี้ทำชั่วคราวแล้วครับผมทำชั่วคราวกันแมลงเข้า ก็เดี๋ยวรอไปชม รถยังไม่ได้ล้างเลย
Nope.
ลื่นเลย ตำรวจตำรวจตำรวจ
Nope. Wow. Nope. Wow.